สวัสดีค่ะ กรมข่าวทหารเรือขอเสนอการสรุปข่าวประจำสัปดาห์ที่สำคัญ ดังนี้ เรือรบของกองทัพเรือสหรัฐเยี่ยมเมืองท่าในกัมพูชา รองผู้บัญชาการฐานทัพเรือเรียมกองทัพเรือกัมพูชาและคณะ ให้การต้อนรับเรือปฏิบัติการใกล้ฝั่งชั้น Independence ชื่อ USS Savannah ของกองทัพเรือสหรัฐ ในโอกาสเยือนเมืองท่าในกัมพูชา โดยเข้าจอดที่ท่าเรือพระสีหนุตั้งแต่ 16 ถึง 20 ธันวาคม 67 มีวัตถุประสงค์เพื่อเสริมสร้างความสัมพันธ์ระหว่างกองทัพเรือทั้งสองประเทศ ทั้งนี้ผู้บัญชาการเรือปฏิบัติการใกล้ฝั่ง USS Savannah มีกำหนดเดินทางเยี่ยมคำนับ ผู้บัญชาการฐานทัพเรือเรียม รวมถึงมีกิจกรรมแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมและกีฬาระหว่างกันอีกด้วย กองทัพเรือจีนส่งหมู่เรือคุ้มกันที่ 47 ไปปฏิบัติภารกิจคุ้มกันเรือพาณิชย์ในอ่าวเอเดน หมู่เรือคุ้มกันที่ 47 ของกองทัพเรือจีน ประกอบด้วยเรือพิฆาตเปาโถ เรือฟริเกตหงเหอ เรือสนับสนุนเกาโหยวหู และเฮลิคอปเตอร์จำนวน 2 เครื่อง พร้อมกำลังพลกว่า 700 นาย ออกเดินทางจากเมืองโจวชาน มณฑลเจ้อเจียง เมื่อ 15 ธันวาคม 67 เพื่อไปสับเปลี่ยนกำลังกับหมู่เรือคุ้มกันที่ 46 ในการปฏิบัติคุ้มกันเรือพาณิชย์ในอ่าวเอเดน และน่านน้ำนอกชายฝั่งโซมาเลีย อันหนึ่งหมู่เรือคุ้มกันที่ 47 จะมุ่งเน้นการฝึกร่วมกับชาติพันธมิตร การคุ้มกันเรือพาณิชย์ การให้ความช่วยเหลือแก่เรือพาณิชย์ที่ถูกปล้นเรือด้วยอาวุธ การต่อต้านการก่อการร้าย การปฏิบัติการค้นหาและช่วยเหลือ การต่อต้านการละเมิดลิขสิทธิ์ และการตรวจค้นเรือต้องสงสัย กองทัพเรือเยอรมนีเสร็จสิ้นการปฏิบัติภารกิจ Indo-Pacific Deployment 2024 เรือฟริเกตบาเดนเวอร์เทมแบกและเรือสนับสนุนฟรังก์เฟิร์ตอัมไมน์ของกองทัพเรือเยอรมนี เสร็จสิ้นภารกิจ Indo-Pacific Deployment 2024 แล้ว โดยเรือทั้งสองลำเดินทางถึงสถานีเรือโรชาในสเปน เมื่อ 2 ธันวาคม 67 หลังจากนั้นเรือฟริเกตบาเดนเวอร์เทมแบกเดินทางไปปฏิบัติภารกิจในทะเลเมดิเตอร์เรเนียน ส่วนเรือสนับสนุนฟรังก์เฟิร์ตอัมไมน์เดินทางกลับถึงฐานทัพเรือในเยอรมนีเมื่อ 8 ธันวาคม 67 ทั้งนี้เรือทั้งสองลำเริ่มปฏิบัติภารกิจตั้งแต่พฤษภาคมถึงพฤศจิกายน 67 และระหว่างการปฏิบัติการได้เข้าร่วมการฝึกผสมทางทะเลแบบพหุภาคี รหัส RIMPAC 2024 การฝึกผสมทางทะเลแบบพหุภาคี รหัส Noble Raven รวมถึงการแวะเยี่ยมเมืองท่าประเทศพันธมิตร ได้แก่ เกาหลีใต้ สิงคโปร์ มาเลเซีย อินเดีย และได้เดินเรือถึงนครเคปทาวน์แอฟริกาใต้ เมื่อ 12 พฤศจิกายน 67 หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจในแอฟริกาใต้ ได้เดินเรือไปยังทะเลเมดิเตอร์เรเนียนต่อไป ท่านสามารถติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์กรมข่าวทหารเรือ www.n2.navy.mi.th สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
Audio Jungle.